มาดูกันที่ข่าวนี้นะคะตำรวจได้มีการรวบเอเย่นยาบ้านะคะซิ่งเก๋งป้ายแดงฝ่าด่านตำรวจค่ะ เจ้าหน้าที่ห้องวิทยุสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจตำบลโคกหม้อว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้เคียงพื้นที่ตำบลโคกหม้ออำเภอบ้านโป่งให้ช่วยสกัดจับรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่2694ราชบุรีภายหลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดตำรวจสืบสวนของสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งได้กระจายกำลังกันสกัดจับและพบรถเก๋งป้ายแดงคันดังกล่าวเข้าไปจอดแอบอยู่ในซอย 10 บ้านยางหมู่ที่ 17 ตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่ง ส่วนคนร้ายนั้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แจ้งว่าเป็นชาย 3 คนถืออาวุธปืนวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าไผ่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้กระจายกำลังไปทำการปิดล้อมสำหรับคนร้ายที่ขับรถหนีรายนี้หนึ่งในนั้นคือนายเกียรติศักดิ์สินนองหรือตั้มท่าผาอายุ 27 ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ 4/6 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง ซึ่งเป็นเป้าหมายของยาเสพติดของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดและมีหมายจับของสถานีตำรวจลูกแก่ จังหวัดกาญจนบุรีที่มจ 150-2554 ลงวันที่ 18 มีนาคม 2554 ในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นและมีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง ซึ่งก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบว่านายตั้มและเพื่อนร่วมแก๊งจะนำยาเสพติดไปส่งให้กับลูกค้าโดยใช้รถเก๋งป้ายแดงสีขาวจึงให้สายตรวจตั้งด่านสกัดจับและตรวจค้นแต่นายตั้มนั้นไหวตัวไม่ยอมให้ตรวจแต่กลับขับรถฝ่าด่านหลบหนีไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วิทยุสกัดจับแต่นายตั้มนั้นได้ขับรถหลบหนีไปจอดทิ้งก่อนที่จะวิ่งหลบหนีลงป่าไปซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
อะไรวะนะ
โอ้แต่มันถึงนู้นเลยเหรอ
เขาว่ามีปืนมีวอลนะครับเห็นชาวบ้านมันมีครบเหมือนตำรวจเลยครับ
มันถึงได้หนีที่ถูกไง
ครับ